รู้สึกว่าเราไม่มีความสุขมาสักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมเราไม่มีความสุขวะอะไรเงี้ย
อืมแล้วหลายๆครั้งที่เราอ่ะก็เฟลจากเรื่องการที่เราอ่ะไม่สามารถหาคำตอบเจอ
อืม
จนมันอยู่ในจุดของ worst case worst case คือเนี่ยดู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 แสงจนมาอยู่ในจุด แข่งขันกันเรื่องลดหุ่นเรื่องผอมเรื่องหน้าใสเรื่องทุกอย่างเลยอ่ะแล้วมันทำ
แล้วมีผู้ชายเข้ามาจีบหรือไม่อย่างไร
เออมันมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราใช้ชีวิตทำไมมันเหนื่อยจังวะนี่คือจุดสำคัญมากที่ทำให้ชีวิตของนาแนนพลิกเลย
วันนี้เรามาพูดในเรื่องของคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็ไม่มีความสุขบนโลกใบนี้คือเยอะ
ใช่ก่อนอื่นขอต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่ช่องของแฝดนะคะ Butterfly Twins มาพูดกันช่วงแบบ
โปรเพล
ใกล้หน้าโพรเพลนะคะก็มาในส่วนของการฮีลใจฮีลกาย
คือเรื่องมันเริ่มมาจากที่ว่าเออเราอ่ะก็รู้สึกว่าเราไม่มีความสุขมาสักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมเราไม่มีความสุขวะอะไรเงี้ย
อืม
เออเราก็ต้องมาเช็คตัวเองว่าการที่เราหายใจไม่ออกไม่มีความสุขหรือว่ารู้สึกโหยหาขวนขวายตลอดเวลามันเกิดจากอะไร
อืม
ทีนี้ก็มาได้ฟาวเอาว่าอ๋อเราเองอ่ะสูญเสียความมั่นใจไปไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะมักจะเป็นทุกข์สูญเสียความมั่นใจจากการเปรียบเทียบ
เออเปรียบเทียบอะไรบ้าง
เปรียบเทียบในโลกโซเชียล
อ่าจริง
อืม
ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่คนเราหลายคนน่ะมีอาการเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้นนะ
อืม
มากขึ้นกว่าหลายปีก่อนมากจำนวนกราฟนี่คือขึ้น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 แบบนี้เลย
อืม อืม
แล้วการการที่ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมักจะไม่รู้ตัวเนอะแล้วหลักๆมาจากอย่างที่พี่แนนพูดเกิดจากการเปรียบเทียบซึ่งแน่นอนว่าเออเราสองคนก็เป็นคนที่ถูกเปรียบเทียบมาตั้งแต่เด็กดังนั้นเนี่ยประสบการณ์การถูกเปรียบเทียบเนี่ยมันจะไม่หยุดมีมันไม่หยุดแล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยกับการที่ต้องพยายามแข่งขันกับคนอื่นแม้กระทั่งแข่งขันกันเองแม้กระทั่งใช่แม้กระทั่งแข่งขันกันเรื่องการเรียนแข่งขันกันเรื่องลดหุ่นเรื่องผอมเรื่องหน้าใสเรื่องทุกอย่างเลยอะแล้วมันทำเออมันมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราใช้ชีวิตทำไมมันเหนื่อยจังวะเราอยากที่จะรู้สึกเป็นอิสระเนอะฉันสามารถเป็นตัวฉันเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้วันไหนวะ
อืม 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 ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว แล้วมีผู้ชายเข้ามาจีบหรือไม่อย่างไร อืม
เมื่อไหร่
อืม
พอมันเกิดคำถามเนี่ย มันเลยต้องการหาคำตอบแล้วหลายๆครั้งที่เราอ่ะก็เฟลจากเรื่องการที่เราอ่ะไม่สามารถหาคำตอบเจอ
อืม
จนมันอยู่ในจุดของ worst case worst case คือเนี่ยดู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 แสงจนมาอยู่ในจุด จนมาถึงขั้น worst case และ worst case ของเรามีลักษณะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ตอนนั้นอ่ะก็ยืนแต่งหน้าอยู่หน้ากระจกเว้ยแล้วแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบหายใจแล้วมันจุกอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เฮ้ยหายใจไม่สุดแบบนี้เช็คตัวเองนะทุกคนการหายใจไม่สุดแบบนี้แปลว่าคุณไม่มีความสุขอยู่
อื
สังเกตว่าเวลาเรามีความสุขไปเที่ยวตามที่ต่างๆ เห็นสีเขียวธรรมชาติเห็นน้ำเห็นอะไร คุณหายใจโล่ง ภาวะจิตเรานิ่งไง
อืม
เราไม่ได้กำลังเปรียบเทียบอะไรอยู่ เราก็แค่ดูธรรมชาติ
อืม
เออ แต่เวลาเราเปรียบเทียบหรือเราพยายามพุชตัวเองเพื่อไปถึงเป้าหมายอะไรบางอย่างอะแน่นอนมันมีทั้งข้อดีแต่มันก็นำมาซึ่งข้อเสียด้วย พอเราเริ่มจับอาการได้แล้วว่าเฮ้ยเราหายใจไม่ดีแล้วนะ
อืม
เราเริ่มตึงมากแล้วนะ เราต้องเปลี่ยน state ทันทีเลยนะทุกคน
ตอนนั้นเราเราพอเราเริ่มรู้ตัวแล้วเรารู้สึกว่าไงอยู่ไม่ได้แล้วกับสิ่งนี้รู้สึก
ใช่
ฉันไม่โอเค
ต้อง detect ตัวเองให้เก่ง เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นต่อๆไปอ่ะมันจะนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าแน่นอน
อืม
แต่ระหว่างทางก่อนไปถึงภาวะซึมเศร้าอ่ะ คุณก็คือเศร้าอยู่แล้ว
อืม
เออไอ้ภาวะซึมเศร้ามันแย่เพราะว่าฮอร์โมนมันแย่ด้วยไง ทีนี้มันมันควบคุมไม่ได้ละ
อืม
เออ ช่วงนี้ยังควบคุมได้อยู่อยากให้ควบคุมให้ดีที่สุด
อืม
อืม
อืมแล้วอยากให้พูดในเรื่องของที่เราอะรู้สึกเราไม่มีคุณค่า
อืม
หลายคนแบบเปรียบเทียบตัวเองแล้วอะ
อืม
การเปรียบเทียบเนี่ยมันมีสองกรณีคือหนึ่งมันจะเป็นจุดผลักดันให้เราอะทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่าเมื่อวานให้เราพัฒนาตัวเองมันก็อาจจะเป็นจุดดีในเรื่องของการเปรียบเทียบแต่มันไม่ใช่ทุกคนน่ะที่เอาสิ่งนั้นมาเป็นแรง
อืม อืม
drive หรือแรงแรงผลักดันให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ว่าเอาสิ่งนั้นน่ะมากดให้ตัวเองอ่ะยิ่งรู้สึกสูญเสียคุณค่าและลด self-esteem ลงไปอีก
อืม
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยแหละมันเป็นจุดที่หลายคนเรียกว่าตกเหวไปเลย
อ่าใช่
ยิ่งรู้สึกเสียสูญเสีย self-esteem เข้าไปใหญ่
อืม
คุณค่าเราหายและทีเนี้ยเราสองคนมีวิธีการยังไงที่
อืม
เราอ่ะจะกู้คุณค่าของตัวเองกลับขึ้นมาให้ได้
อืม ฟังดีๆนะ นี่วิธีมาแล้วนะ
อืม
นี่คือวิธีการล่าสุดที่นันกับนาเพิ่ง break through อะไรบางอย่าง จากจิตใจตัวเองด้วย
อืม
นี่เลยทุกคนให้คุณไปทำแบบประเมินบุคลิกภาพ MBTI คือการประเมินตัวเองและรู้จักตัวเอง
อืม
ว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวเองเป็นคนอย่างไร จุดดีจุดเสียของเราคืออะไร มันทำให้เราได้รู้ว่า อ๋อ ที่เราเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่าเรามีพื้นฐานแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แนนกับนายังคนละไทป์กันเลย
มันทำให้เราได้เห็นว่าเราไม่ได้เหมือนกับทุกคน
ใช่
เราถึงไม่ควรต้องเปรียบเทียบตัวเองหรืออยากให้ตัวเองไปเหมือนทุกคน
ใช่ เช่นคนอื่นก็เหมือน
เพราะ
คนอื่นก็คือเขาเราก็คือเรา
ใช่
การที่เราไปอิจฉาคนอื่นว่าแบบ เฮ้ย เขาเก่งจัง ทำไมเขาทำงานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยวะ หรือว่าทำไมทำไมเราดูขี้เกียจจังวะ
อืม
เออกูคนอย่างนี้เนี่ยเปล่า
อืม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 
เขาชอบ เขาไม่เหนื่อย
ใช่
นี่เหนื่อยไง
คือเราจะรู้เลยว่าการทำ MBTI อ่ะ มันจะรู้เลยว่าเราจะมีความสุขกับการทำอะไร
เราถนัด
มันแปลว่าเราถนัดกับการทำอะไร แล้วเรามีข้อ weakness หรือว่าข้อด้อยอะไร
ใช่
ข้อดีคือเมื่อเรารู้ข้อดีของเราอ่ะ เราก็จะสามารถหยิบสิ่งนั้นขึ้นมาเป็น identity ของตัวเองได้
อืม
แล้วมันทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย สิ่งนั้นมันคือคุณค่าของเรานี่หว่า
นั่นทำให้เราหยุดสงสัยในตัวเอง
เออ
เมื่อเราหยุดสงสัยในตัวเองแล้วอ่ะ เราจะชัดเจนแล้วรู้ความต้องการของเราจริงๆว่าจริงๆแล้วเราอยากไปทางไหน อะไรแม้จริงๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ที่ทำให้เราเองมีความสุข
อืม
ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความเก่งของแต่ละคนไม่เหมือนกันความอ่อนแอของแต่ละคนก็คนละจุดกัน
อืม อืม
ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร แค่ทำให้ตัวเองเป็นสุขก็พอ เมื่อตัวเองเป็นสุขแล้วสังเกตว่าคนมีความสุขมันจะเต็ม คนที่เต็มจะมั่นใจ คนมั่นใจทำอะไรก็ดี
เออ
มันเป็น step แบบนี้จริงๆนะทุกคน
จริง
ดังนั้นไปรู้จักตัวเองก่อนเลย
คือยกตัวอย่างเรื่องสุดท้ายเลยอะก็คือเรื่องที่เราทำ MBTI แหละ มันทำให้เราสองคนรู้ว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าคำว่าแฝดอะคนชอบคิดว่าจะต้องเหมือนกัน เก่งเหมือนกัน สวยเหมือนกัน ไม่เก่งเหมือนกัน ถนัดเหมือนกันเว้ยมันเลยทำให้พวกเราเก็บกด
อืม
และทำให้เราเหนื่อยกับการ
อืม
chasing อะไรสักอย่างก็ไม่รู้
ใช่ใช่เช่นแบบบางทีสมมติว่าแบบมีคนชมน้องนาในจุดนี้และเฮ้ยเราต้องทำให้ได้เหมือนเขาในจุดนี้
แต่พอเรามาทำเอ็มบี ที ไอ ใช
หรือมี่คนชมแนนในจุดเนี้ยเขาก็ต้องพยายามให้ได้เหมือนแนน ซึ่งกลายเป็นว่าเราเหนื่อยกัน่เอง
ใช
แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่บ้านเรา เกิดกับหลายๆบ้าน แล้วเกิดกับลูกคนเดียวก็เกิดได้ เพราะเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ดี
ใช่ ใช่ ทีนี้เนี่ยเวลาเราทำเสร็จปั๊บใช่ปะเลยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแฝดเองอ่ะก็มี MBTI ไม่เหมือนกัน มันทำให้เป็นเครื่อง
ใช่
proof เลยนะว่าเรามันคนละคนกัน
อืม
เรามันไม่ใช่คนคนเดียวกันนี่หว่าเราจะไปหวังอะไร พี่แนนได้อะไร
อืม ของแนน ไอ เอ็น เอฟ เจ นะคะ เป็นคนที่หายากที่สุดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลก ก็ไปเปิดฟังกันได้
เออ เออ ของนาเป็น อี เอ็น เอฟ เจ ใช่ปะก็ต่างกันแค่ตัวข้างหน้า
ใช่
พี่แนน I คือ introvert นางก็จะมีโลกของนางส่วนตัวของนางสูง
อ่า ใช่
ส่วนนาก็จะมี E คือ extrovert อาจจะมีความแบบชอบเข้าสังคมได้พลังจากสังคมอะไรเงี้ย
อืม
มันเลยทำให้เรารู้เลยนะว่า เฮ้ย คนสองคนน่ะ เราสองคนมีจุดดีที่ส่งเสริมกัน และก็มีจุดแย่ที่เราต้องการการเติมเต็ม
ใช่
พอเรามาอยู่ด้วยกันมันเลยแบบโอ้ไม่แปลกทำไมทำอะไรถึงออกมาแล้วมันถึงเป้าหมาย
ใช่
ทำไมทำคนเดียวไม่ถึงวะ
เพราะว่าเขาใช้พลังของเขา เราใช้พลังของเรา เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วนำไปสู่ทางที่ดีได้ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีพลังเนี้ยก็อาจจะเติมเต็มเขาไม่ได้ก็ได้นะ
ใช่
ถ้าเขาไม่มีพลังนี้ก็อาจจะเติมเต็มเราไม่ได้ก็ได้นะ
ใช
ดัง่นั้นจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องไปดูก็ได้ว่า partner ของเราอ่ะมีลักษณะที่ support เราหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วคนเราทุกคนเมื่อรู้จักอีกฝ่าย เราจะเข้าใจเขาจริงๆ
อืม
พอเราเข้าใจเขาแล้วนั้น มันทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นได้ด้วยนะ
มันยอมรับกันได้
เราจะยอมรับเขาจากใจจริงๆ เพราะเราไม่ได้วัดเขาจากมาตรฐานของเรา
อืม
แต่วัดเขาจากมาตรฐานของเขาเอง
ใช่ ใช่
ดังนั้นเนี่ยมันดีต่อความสัมพันธ์ของทุกคู่และทุกบ้าน
ใช่
ทุกความสัมพันธ์ทุกบทบาทเลยค่ะ
จริง ดังนั้นเนี่ยการทำสิ่งเนี้ยนาแนนก็ encourage แนะนำให้เพื่อนๆไปลองทำกันนะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ คือคำว่าความคาดหวัง
อืม
เราจะไม่คาดหวังให้เราไปเป็นคนอื่น เมื่อเรารู้จักตัวเราจริงๆ
อืม อืม
และที่สำคัญที่สุดคือเราไม่คาดหวังคู่ของเรา หรือว่าคนที่เราอยู่ด้วย อันเนี้ยเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ทั้งกับ relationship ในคู่ของเรา ในพี่น้องของเรา รวมถึงในสังคมการทำงานเลย
อืม
และคุณจะได้รู้เลยนะว่าจริงๆแล้วทุกๆคนมีเสน่ห์ และทุกๆคนน่ะมีความสามารถและคุณค่าของตัวเอง
อืม
เมื่อคนอื่นมีได้ในส่วนของเขา เราก็มีในส่วนของเรา
ใช่
นี่คือจุดสำคัญมากที่ทำให้ชีวิตของนาแนนพลิกเลย
อืม
นะคะ MBTI เป็นอะไรที่แบบขอบคุณพระเจ้าที่ประทานสิ่งนี้มาให้จริงๆ มันแม่นกว่าการไปดูหมอดูอีก มันรู้จักตัวเองมากๆนะคะ ก็นาแนนดูในลิงก์ไหนนะคะ ก็ขอให้เครดิตพี่เขาเลยละกัน ก็เดี๋ยวเอาลิงก์มาแปะไว้ให้บนช่องของเรานะคะใน description คลิกไปลองทำดูแล้วก็ไปฟังการวิเคราะห์ต่างๆได้เลย
สนุกมาก
สุดท้ายนี้นะคะ นาแนนก็อยากที่จะส่งกำลังใจให้ทุกคน เพราะว่าเราสองคนก็ผ่านในจุดของการที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอะไร ไม่รู้ว่าตัวเองเก่งอะไร ไม่คิดว่าตัวเองดีเท่าใครเลย
อืม
ไม่คิดว่าตัวเองสวยไปกว่าใครเลย
อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์ทุกคนมีความพิเศษ
อืม อืม
แล้วตัวคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกคนเองเพื่อนๆทุกคนเลยอ่ะมีความพิเศษของตัวเอง มีเสน่ห์แบบฉบับของตัวเองแล้วการที่เรามีแค่หนึ่งเดียวเนี่ยแหละ
อืม อืม
คือความพิเศษแล้ว
ถูกต้องเลิกคิดนะว่าเรา
หนึ่งเดียว
ดีไม่พอสักที
ใช่
นะคะเพราะว่าเราดีพอที่สุดในแบบของเราแล้วไม่มีใครเหมือนเราเลยนะทุกคนเจ๋งจะตาย
ใช่ และนั่นคือความพิเศษของเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นาแนนมาส่งกำลังใจนะคะ หัวใจให้กับทุกคนเลยนะ support กันไปนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย